เพิ่นถามว่าใดก่อน
อ่าผู้รู้
เออ
กับผู้ถูกรู้ครับ
ผู้รู้ก็คือสติที่ผูกกับลม เนี่ยความรู้สึกที่ผูกกับลมจะเรียกว่าผู้รู้ หรือหลวงปู่เทศท่านจะบอกว่านี่นี่คือใจ ใจคือผู้รู้ สิ่งที่ถูกรู้นั่นก็คืออาการของจิตหรือใจมันเห็นจิตจิตมันทำงานคิดดีคิดชั่วอ่าในเมื่อเรารู้ซื่อๆรู้เฉยๆอย่าไปแก้ไขความคิดมันจะคิดดีคิดชั่วกับเรื่องของมันอย่าไปปรุงแต่งกับความดีความชั่วที่มันผุดขึ้นมา ก็รู้ลมแบบโง่ๆรู้ลมแบบซื่อๆรู้ลมเข้ารู้ลมออกแบบโง่ๆซื่อๆรู้ซื่อๆซื่อๆนี่เข้าใจบ่ อืม แล้วไอ้สองตัวเนี่ยมันจะทำลายตัวของมันเอง ผู้รู้กับผู้ถูกรู้เนี่ยมันจะแยกกันออกมันจะมาดูกันใจมันจะดูจิตทำงาน มันจะมีเซรุ่มหรือวัคซีนทำลายตัวของมันเองพังลง เนี่ยเขาเรียกว่าพังคานุปัสสนาญาณ เมื่อ ใจเห็นจิตแล้วมันไม่ยุ่งกับมันมันก็จะพังลงพังลงพังลงเนี่ยเห็นไหมความว่างหรืออุเบกขาธรรมมันก็จะเกิดขึ้นคำว่าว่างในที่นี้ไม่ใช่ว่าว่างโดยไม่มีความคิดหรืออะไร หรือไม่มีร้อนมีหนาวเลยนะคำว่าว่างตรงนี้คือมันว่างจากสิ่งที่มี เข้าใจไหม
ครูบาถ้ามันคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมา ทำยังไงต่อครับ
สร้างหัวมันแล้วก็ยังว่า
ถ้ามันคิดไม่คิดคิดไม่ดีเหรอครับ
คิดไม่ดีส่วนมากคนที่ภาวนามีกำลังไปแล้วนี่จริงไหมอาจารย์
ครับ
กราบพระพุทธรูปก็ด่าพระพุทธรูป
ใช่ใช่อันนี้จริงครับ
เออ แม้แต่ผมไปกราบหลวงตา
กับผม มันยังปรามาสใช่ครับ
ยังด่าหลวงตาเลยเห็นไหม
มันไปของมันเอง
นี่ ใช่เมื่อก่อนไปนวดขาให้หลวงตาอยู่ก้มกราบอยู่แท้ๆยังด่าหลวงตาไอ้ตัวข้างใน
ใช่ จริงครับอันนี้จริง
ไอ้ตัวหนึ่งเอ้ยมึงอย่าด่าดิมันสิบาปว่าซั่น
มันมันจะค้านกันทันทีเลย
เออ ไอ้สองตัวนี่มันจะเถียงกันไอ้บัณฑิตกับคนพาล ทำยังไงเราจะ ดูอาการของมันไอ้สองตัวมันเถียงกันเฮ้ยด่ากับบ่เป็นหยังดอกไอ้เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง ด่ามันโลดบ่บาปดอกเฮ้ยอย่าไปด่ามันสิบาปมันก็เถียงกันอย่างสั่นนะ
ครับ
จริงไหม
จริงครับอันนี้จริง
นี่ แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติคนจะกลัวบัดนี้กลัวบาปกลัวกรรมเพราะมันยังระวังตัวอยู่ เนี่ย มันจะด่ายังไงก็เรื่องของมันปล่อยมันปล่อยมันผุดผ่านผุดผ่านผุดผ่านไปเลย บางคนถึงขั้นไปเสียเงินเป็นแสนสองแสนนะ จนไม่กล้าเข้าวัดเพราะเห็นพระพุทธรูปก็ไปปามาส ปามาสถึงพระพุทธเจ้าโน่น
ใช่
จริงไหมอาจารย์
จริงครับจริง
นั่นเห็นพระพุทธรูปด่าพระพุทธเจ้านั่นก็มี ไปเสียเงินเป็นแสนสองแสนไปนอนลงศพก็ไม่หายเห็นไหม ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไปแก้ราหูไปรดน้ำมนต์ไปอะไรสารพัดอย่างมันก็ไม่หาย สุดท้ายแล้วต้องมาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ซื้อของมาประมาณรถปิกอัพหนึ่งมั้ง มาลงกับวิยพันธ์แล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังแก มันถึงรู้บ้างนี่ ที่จริงแล้วนะถ้าเราแยกออกมานั่นคือไม่ใช่เราคิด เนี่ย มันจะเป็นมันคิด เราก็ดูไอ้ตัวมันคิดน่ะอย่าเข้าไปคิดกับมันเท่านั้นนะ
แค่ดูมันอย่างเดียว
แค่ดูมันอย่างเดียวดูมันคือการอยู่กับลมหายใจเท่านั้นนะ ไอ้ดีไอ้ชั่วมันก็จะผุดพันผุดพันผุดพันน่ะ นี่แหละ ไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสไปเห็นนู่นเห็นนี่หรอกอันนั้นคือฟังก์ชันพิเศษสุดท้ายแล้วมันต้องมาวางนะอาจารย์นะ
ครับ ครับ
สิ่งที่อาจารย์มีฟังก์ชันพิเศษพวกนี้อยู่ต้องมาวาง เนี่ยเขามาวางลม
ว่าครับแล้วถ้ามันประกอบไปด้วยมีอารมณ์ขึ้นมาด้วยเหรอครับ
เอา มีอารมณ์ก็เรื่องของมันที่ละมึงอย่าไปเป็นกับมันที่ละ เนี่ยช่างหัวมันเนี่ยช่างหัวมัน อารมณ์มันก็มีเหมือนเดิมอ่ะเนาะ เออถ้ามึงไม่มีอารมณ์แล้วมึงจะหิวข้าวได้ไง <laughs> ฮะมึงจะปวดขี้ได้ไงล่ะขันธ์ห้ามันก็เหมือนคนทั่วไป
มันเป็นไปของมันปกติ
นี่ มึงขาคุ้ยไม่กินกูก็กินคือเก่ามันแล้ว กูไม่ได้ไปสั่งมึงขาได้ละบันนี่ แม่นบอกมึงสิเฮ็ดลาบซีนไม่กูกินกูก็กินคือเก่าแล้ว มึงจะออมกบมาให้กูกินกูก็กินเหมือนเดิมมาแล้ว เพราะขันธ์ห้ามันเหมือนคนทั่วไปนี่ จะทำอะไรมามันก็กินหมดเดี๋ยว จริงไหมล่ะ ถ้างั้นมึงก็จะห่มผ้าที่ล่ะถ้าไม่ไม่มีอารมณ์อะไรเลย มึงแยกออกมาจากสิ่งที่มี แต่สำหรับกูกูเป็นอย่างนี้ คนอื่นเป็นยังไงกูไม่รู้ความโกรธกูมีเหมือนเดิม กูโมโหเหมือนเดิม ถ้าไม่โมโหกูจะด่าทำไมล่ะ นี่ ไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้สึกอะไรเลยมีแต่พระพุทธรูปเท่านั้นแหละ ทำไมกูจะยิ้มไม่ได้ทำไมกูจะหัวเราะไม่ได้ล่ะ เพราะหันขันธ์ห้ามันทำงานอย่างนี้อยู่นะ เจองูมันก็อยากกระโดดที่ล่ะ
มันเป็นของมันเอง
โอ้สัญชาตญาณอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหมด
ขันธ์ห้ามันเป็นเอง
เออ บางทีกูยังฝันเปียกอยู่เลย
ขอโอกาสครับอาจารย์
ฮะ
คันคันว่าจั่งซั้น อารมณ์กามมันก็ มีคือเก่าแม่นบ่
มันบ่มีอารมณ์กามนั่นมีกับแป๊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 บนี่สำหรับกูกูจะเป็นอย่างนี้นะ
ของผมมันเคยเป็นแบบ อารมณ์กามขึ้นมาแต่มันไม่มีมโนภาพ
กูไม่ได้ปฏิเสธเลยนะไอ้น็อต ว่า กูเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ กูไม่ได้ปฏิเสธว่ากูไม่มีความรู้สึกอะไรเลย แม้กระทั่งทุกวันนี้กูยังฝันเปียกอยู่เหมือนเดิม กูไม่เปิดกูไม่ปิดบังอะไรทั้งสิ้นเพราะกูเป็นอย่างนี้สมบัติของกูอย่างนี้ เนี่ย น้อยคนน่าจะกล้าพูดเรื่องนี้นะ เวลากูฝันเปียกกูก็กลางคืนมากูก็ผ้าไปแช่ไว้ <laughs> ฮะ ตื่นเช้ามากูก็บอกเนน เฮ้ยเนนไปซักผ้าให้กูหน่อยนะมึงไม่ซักเดี๋ยวกูซักเอง แต่มันก็ซักเหมือนเดิมเพราะมันกลัวเรา นี่ ฝันก็เรื่องของฝันที่แหละสำหรับเรานะแต่เราไม่ได้หมายความว่าเราตัดกิเลสหรืออะไรได้หรอก แต่เราก็เป็นของเราอยู่อย่างนี้แต่บางทีมันก็ไม่ได้ฝันมันไหลออกมาเอง อาจารย์เคยฝันไหม
ครับ
นาน
ความคิดมันเป็นของมันเองครับ
เห็นไหมล่ะ ถ้าเราไม่พูดเรื่องพวกนี้เรื่องพวกนี้จะไม่โดนเปิดเผยเลย
ครับ
เราไม่ได้สนนะ ใครจะมาศรัทธาเราไม่ศรัทธาเราไม่ได้สนอยู่แล้ว ในเมื่อฝันเปียกมันจะเลวนักหรือไง ฮะ คนที่ฝันเปียกนี่มันจะเลวนักหรือไง มันจะตกนรกเพราะฝันเปียกนี่หรือ จริงไหมล่ะ ทั้งนั้นคนกินข้าวมันก็เลวหมดทุกทุกคนสิ ธาตุมันเป็นอย่างนี้ บางทีมันก็มีแป๊บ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 เหมือนฟ้าแลบเนี่ยกูจะเป็นอย่างนี้ คนอื่นกูไม่รู้กูพูดเรื่องของตัวเองเนี่ยเห็นไหมพอกูถามมาปุ๊บถ้ากูไม่พูดอย่างนี้ไม่มีใครกล้าพูดหรอก
แล้วมันเกิดมาเงี้ยมันมีอะไรมากำลังลมอะไรมาตัดหรือว่าอะไรอย่างนี้
มันก็จะทำงานของมันเองมันรู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นโทษ มึงจะไปปรุงทำไมล่ะ
หนู หนู <laughs> อยากรู้กระบวนการทำงาน
เออ มึงจะไปปรุงกับมันทำไมในเมื่อมึงรู้แล้วว่าสิ่งนี้มันเป็นโทษต่อ ในระบบสังสารวัฏมึงมันที่มันพามึงมาเกิดก็เพราะอารมณ์ตัวนี้นี่ นี่ จริงไหม ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่พูดเรื่องของตัวเองแบบเปิดเผยอย่างนี้คนอื่นก็จะมารยาจริตอยู่
ครับ
เนี่ยก็จะกดข่มมันไว้ก็มีแต่ความกลัวความกลัว กลัวมันเสื่อมกลัวเขาไม่ศรัทธากลัวเขาไม่เคารพ นี่โอ้ยวันนี้ทำไมมันแรงจังวะ
หนูขออนุญาตถามได้ไหมคะ
เออ
เวลามันเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา
ถามเลย
ระบบการทำงานของพระอาจารย์นะคะมันเป็นยังไง
มันจะทำงานของมันเอง
ทำแบบไหนคะ
มันจะประมวลผลของมันเองเพราะมันดูลมเป็นอัตโนมัติแล้วนี่กูก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็มันทำงานเองน่ะ
อย่างมันเกิดขึ้นมาปุ๊บมีกำลังลมมาตัดปุ๊บสลายอะไรแบบนี้อย่างนี้คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีไหมคะ
คือมันปรุงไม่ได้มันไม่ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน มันไม่เป็นเรื่องเป็นราว อย่างพอมึงรู้แล้วว่าสิ่งนั้นมันเป็นโทษ กูลองจะเข้าไปปรุงเหมือนกันแต่มันปรุงไม่ได้เข้าใจไหม มันจะวิ่งลงมาเลยสมถะมันจะวิ่งลงมาเลย
ทำหน้าที่ตัดทันที
มันวิ่งลงมาแล้วมันจะรู้สึกแสบๆโอ้วันนี้พูดหมดเปลือกเลยเนาะ
ครับ
หนูอยากรู้สิ่งนี้แล้วค่ะ
จริงไหม โลกมันจะได้รู้มั่ง
ค่ะค่ะ
ว่ามันเป็นยังไงพระเราเนี่ย มันจะได้รู้มั่งว่าการไปปกปิดเรื่องนู้นเรื่องนี้กูเป็นอย่างนี้กูก็พูดอย่างนี้ เนี่ย สมถะมันจะวิ่งลงมา มันจะทำให้ท่อทางเดินปัสสาวะเนี่ยมันแสบ มันจะรู้สึกเจ็บๆและธาตุดินมันจะแข็งตัวไม่ได้เต็มที่ นั่นแต่ตอนเช้าแข็งเหมือนเดิมบางวัน เวลาไปเยี่ยวเนี่ยแข็งเหมือนเดิม แต่มันจะปรุงแต่งเรื่องพวกนี้ไม่ได้เพราะมันรู้ว่าสิ่งนี้เป็นโทษ
มันตัด
ปัญญามันจะทำงานของมันเองศีลสมาธิปัญญามันจะทำงานของมันเอง เนี่ย ส่วนตัววิปัสสนามันก็จะเห็น เนี่ยมันก็จะเห็นว่า สิ่งนี้ควรไม่ควร